อายุ ประมาณสักสี่สิบปี ที่ว่ามีเด็กเข้าไปวิ่งเล่นเมื่อก่อน ถึงได้มาได้พบเจอนะครับ พอดีข้างในไม่ค่อยมีไฟนะครับ แล้วก็ไม่ได้เตรียมพร้อม <laughs> เลยก็ ไม่ได้ นี่ยังลงลงไปได้อีกได้เย็นมา ผลศิลปศรเป็นผู้บุกเบิก ของ ชุมชนถ้ำสิงห์ โดย โดย ถ้ำสิงห์นั้นได้แยกมาจากตำบลทุ่งคาเมื่อเดิมเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ คุณนายครับเรียนเชิญครับ
เอาเอาพูดต่อเลยพูดต่อเลยพูดเลย
ก็หลังจากแยกแล้วก็ ตอนนี้ อายุประมาณสัก ก่อตั้งมาประมาณยี่สิบสี่ปีนะครับ ของตำบลถ้ำสิงห์แยกมาจาก ทุ่งคาเสร็จก็มาเปลี่ยนเป็นลุงกำนันใหญ่ ลุงกำนันใหญ่แล้วก็มาลุงลุงผวนเป็นผู้ใหญ่บ้าน เลยก็จัดตั้งมีสถานที่สำคัญก็ วัด วัดถ้ำสิงห์แห่งนี้ครับ แล้วก็โรงเรียนชุมชนบ้านถ้ำสิงห์ มีโรงเรียนบ้านห้วยแก้วมีโรงเรียนสองที่แล้วก็ มีวัด ห้วยแก้วอีกหนึ่งหนึ่งที่นะครับที่เป็นที่สักการะ ของพื้นที่คนตำบลถ้ำสิงห์ มีทั้งหมดกันหกหมู่บ้านแต่ ได้ครับ